เราต้องแบกเอง
เออแต่รถนี้ใส่จังหวะ
ฮะ
รถนี้สำคัญ
ไม่คนเราถ้าชอบเหมือนกันก็ได้เมียคนเดียวกันหมดแล้ว
ถูกมึง ถ้าจายาวก็แจ๋วครับ
ช่วยอยู่
ช่วยได้อีกแล้ว
ไหนช่วยได้ยังไงทำให้ดูหน่อยดิ
ฮะไม่ได้หรอกเดี๋ยวติดเหลือง
ช่วยได้แบบไหน นู่
นี่ช่วยได้ช่วยได้อย่างนี้
อ๋อนั้นยก
ไม่ไม่ปกติคนยกดัมเบลเขาเขาจะยกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
แต่ว่าช่างอยู่นี่นี่เขายกอย่างนี้
ไม่เหมือนวันนั้นใช่ไหม
เอาคันนี้ก่อนผม แล้วคันนี้
คันนี้เสร็จยังนี่
ย่างครับผม
โอ้ เฮ้ย จกรุ่นไหนนี่ อาโป จะรุ่นนี้เจ๊งเหรอ ว้า อาบอย รถคนดังใช่ไหม ว้า อู้ อู้มีไข่ไก่ด้วย
นะ
นู่นนู่นนู่น
ไข่เน่าเลย
อือ
เอา รถคนดังก็ต้องมีกลิ่นด้วยเลยเนาะ
ใช่ไหม
ใช่เสียงดังแล้วก็ต้องมีกลิ่นด้วย
อย่าว่ารถเขา
เอา ใช่ไข่เน่ายังไม่ได้ล้างออกเดี๋ยวเขาจะไปล้างออกอยู่
อยากฟังเสียงดูสตาร์ทให้ฟังหน่อยดิ
สตาร์ทไม่ติด
หึ
สตาร์ทไม่ติด
ทำไมอ่ะ ไหนลองสตาร์ทดู
ถ้ามันไม่มีแบตมันจะสตาร์ทติดได้ไงหนุ่มแบตไม่มี
พอจุ่มอ่ะ อู้ไม่มีแบตอีก
มันสตาร์ทติดแต่มันเก็บลมไม่อยู่
สวัสดีครับ ทำอะไรนี่
เข้าแหนบครับ
ฮะ
เข้าแหนบ
อ๋อเต้าเหน็บหลวม
น่า มันซับเราด้วยข้างใน
ก็ เอาเหล็กฉากมายันวะ
สงสัยแหนบมันเยอะ
ไม่เอาเหล็กฉากมายันวะ
ให้พี่อันแก้ให้ไม่รู้แก้ไง
โอเคเออ กิโยรถเข็นมาพ่วงแบตก็อยากฟังเสียงครับจัดให้ครับตามคำครู
ตามคำขู่
เออเออเออ เออ เออคอเฮยนู
เออถึงแล้วอันนี้แหละถึงแล้ว เอ้ย เจ็บแขนเลยนี่ ชักว่าวไม่ได้หลายวันแล้วนี่ช่วยได้ไม่ได้หลายวันแล้วนี่เจ็บแขน
เออ
มันมีกำลังดี
อ่า ติดแน่นอนครับ
ฟูดควันขึ้น
อะไรฟูดฟันขึ้น
ควันขึ้นเลย
ติดเสร็จนานยังนี่ ช่างช่างไหนติด
อะไรครับเลดนะ
ไม่ท่อ
โอ้ยลูกพี่ ฮะ
เอาลองสตาร์ทดู
มันจริงแล้ว
เดี๋ยวพี่สตาร์ทให้จับครัวเด้อ
ยื้อระเบิดอีกลูกหนึ่งเลย แบตไม่พอไฟไฟพอไม่ไม่แล้วไม่แล้วพอพอพอ
สายลบก่อนนะ
สายลบเอ้ยจับสายลบใหม่ดิ
รอบที่แล้วอ่ะระเบิดแบตระเบิดไป ลูกหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันไม่มันเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ เอามา
สายดินเสียบตรงไหนก็ได้ดอกสายดินนะ มาอุนโมพุทธายะ สตาร์ทติดตึม
จิตพอแล้ว โอ้
เขาไม่อยากให้ฟังเสียง ติดเกียร์ฝาก เออรถ
ยังไม่เสร็จหรอ
รถติดเกียร์ฝากแหละถ้าไปติดเกียร์ฝากแล้วก็ เคยดำได้บ่
เกียร์ฟางติดเครื่องมันโง่
โอ้โห
ใส่ดาวด้วยป่ะ
เอา ลองเลยเดี๋ยวจับลองไง เราเดินคงได้อีกลองเชิญ อยากตัว เคยเห็นลิงเชื่อมหาก้อนไหม
ลิงบ้านเองเลย
โน่บาย
ลิงอะไรจะโบรขนาดนี้นอนพี่โอ้ยลิงอะไรจะโลขนาดนี้ เอาใส่หน้ากากก่อนเอา
หน้ากากเลี้ยงหน้าวะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่อีสานใต้ดำแต่งนะครับ อยู่กับผมช่างสปูจเหมือนเดิม โคตรตึง
อืม
บัตรเก็บบัตรเลย
เองสายบินเองไม่เข้าเนาะ
เอา เอา
เนี่ยมันเข้าเองนั่นน่ะ
เชื่อไหมเนาะ
เอาไม่ใช่หรอ
อืมได้เลยครับ
ไม่รู้จักเชื่อม
นี่หรอ
ไม่รู้จักเชื่อมจริงเลย
ดาวกันที่อยู่เลย
มา หลอนๆกันอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเขาก็ว่า
มันเป็นลูกหังกร
เดี๋ยวเขาก็ว่าไอ้นี่มาทำอะไรของเขาอีกแล้วพังของเขาอีก ไม่เป็นไรครับโดนทุกงานครับ
โดนทุกงานอีกแล้ว
ไปขับอะไรรถเขาอีกเลยเนี่ย
ไปขับไปขับอะไรรถเขา
เออโปเองขับรถอะไรรถเขาพังรถพังรถเขาอีก
โอเคเลย
เออ
นี่เทสเทสโรครบไหมนะ
ไหน เร่งไหม
เร่งหนึ่ง
ไปขับดูหน่อยดิ
นะ
ไปลองดูหน่อยดิ
ก็เรา
กูให้ลูกถามลูกพี่เอาว่าลูกพี่อนุญาตไหมซัดเลย
ซัดเลยใช่ไหม
เอาเจ้าของรถอยากได้คลิปเนาะ
น่าเจ้าของรถ
เจ้าของรถเขาอยากได้คลิป
ทำไมอ่ะ พาไปดูหน่อยวะเร็ว
มา
ฟังเสียง ห้าพอห้าพอพอขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนิดนึงขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีก
มันลงอีกแล้ว
เอ็งแตะดูดิ แตะแตะแตะไปกดกดเฉยๆน่ะ กดอีก กดอีก อีก พอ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 
แกว่ามันดำ
ไม่ไปสตาร์ทฟังเสียงดู สตาร์ทฟังเสียงดู โหดเกินอันนี้ไฟกี่ชั้นนี่
ไป หนึ่งสองสามสี่
อู้ มิชลินแท้ไหมนี่
แพ้แล้ว แพ้ไทย
อื้อเบาะอย่างเท่อะ โอ้สีสวยปะ กากเพชร
พอแล้ว เดี๋ยวจะคงรถด่า
ว้า โหดอะ
พอแล้ว ลองฟังอะไรเยอะเลย เอานี่ผูกไว้เวลามันย้อนให้มันแล้วก็ตบตูดมัน
เจอกันไม่ได้เลยคู่นี้ตั้งแต่วันงานแล้วเดิมโดงกินหลังฮับบะอ๋อ ย้อนเดิมโดงเลยปาดามาเลย อันนี้ท่อขนาดนี้
อันนี้ ลูกวิ่งแล้วทำไงจะยกดำขึ้นได้เหรอ
อ๋อ
ทำไงจะยกดำขึ้นได้
ขนาดไหน
นี่คันนี้เลย
ก็เองก็ ยิงเกียร์ฝากแล้วก็ ยกเลย
ไอ้แกฝากมัน
ตีไปเออนั่นแหละ
เกียร์ฝากรุ่นไหนวะเนี่ยทำไมก็ลุก
สตาร์ทดูดิ โอ้ยิงเลด ชาร์จก่อน เดี๋ยวรอ สตาร์ทติดก่อนเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปแล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับ